เมื่อเธอหลงเข้าไปในดินแดนแห่งจินตนาการ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่อลิส เด็กสาวที่ชอบฝันร้ายในเรื่องเดิมๆซ้ำๆว่าเธอได้โดดลงไปในโพรงที่ดำมืด แล้วก็ได้ไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดต่างจากโลกของเธอ และคืนนี้เธอก็ได้ฝันร้ายอีก เธอได้เดินเข้ามาหาพ่อของเธอ เพื่อให้เขาปลอบ พ่อของเธอนั้นเป็นนักธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล เขากำลังเสนองานอยู่ เมื่อเห็นอลิส เขาก็หยุดพูด แล้วพาอลิสมาเข้านอน อลิสได้เล่าเรื่องความฝันให้พ่อฟัง และถามว่าเธอเป็นบ้าหรือเปล่า พ่อของเธอก็ได้พูดปลอบว่า เรื่องแบบนี้คนเก่งๆเป็นกันทุกคน และถ้าลูกฝันร้ายอีกก็ให้ลองหยิกตัวเองดู 13 ปีผ่านไป อลิสโตเป็นสาวผมสีทอง ผิวขาว หน้าตาสะสวย เธอเป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง เธอมองโลกในมุมที่แตกต่าง ซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเธอค่ะ พ่อของเธอก็เสียไปนานแล้ว และวันนี้เธอก็ต้องเดินทางไปที่งานเต้นรำ ซึ่งความจริงแล้วเป็นแผนของแม่กับครอบครัวของเฮมิส ที่วางแผนจะให้เฮมิสขออลิสแต่งงาน เมื่ออลิสมาถึงงาน เธอก็ได้ไปเต้นรำกับเฮมิส ขณะที่เต้นรำกันอยู่ อลิสก็ขำขึ้นมา เพราะเธอนั้นจินตนาการว่า ถ้าผู้หญิงสวมกางเกง และผู้ชายสวมกระโปรงจะเป็นยังไง ซึ่งจินตนาการนี้เฮมิสก็ไม่ชอบเท่าไหร่ จึงบอกให้เธอเก็บจินตนาการไว้คนเดียว พวกเขาเต้นรำกันไปคุยกันไป สักพักหนึ่งแม่ของเฮมิสก็ส่งสัญญาณ แล้วเฮมิสก็บอกว่าอีก10 นาทีไปเจอกันที่ศาลากลางสวน อลิสก็ทำหน้างงๆ พี่น้องฝาแฝดก็ได้เข้ามาแอบบอกความลับให้อลิสว่าเฮมิสจะขอเธอแต่งงาน แต่อลิสนั้นเธอไม่ได้ดีใจ เพราะเธอยังไม่รู้เลยว่าอยากแต่งกับเฮมิสไหม พี่สาวของอลิสจึงเข้ามาคุยด้วย แล้วพยายามเกลี้ยกล่อมให้อลิสยอมตกลงแต่งงาน ระหว่างที่คุยกัน แม่ของเฮมิสก็ได้เรียกให้อลิสมาคุยด้วย พวกเขาเดินกันไปคุยกันไป เดินไปสักพัก อลิสก็ได้เห็นกระต่ายขาวสวมเสื้อกั๊กวิ่งในพุ่มไม้ เธอทนอยากรู้ไม่ไหว จึงขอตัวแล้ววิ่งตามกระต่ายไป เดินไปสักพักหนึ่ง เฮมิสก็มาพาอลิสไปที่ศาลาเพื่อขอแต่งงาน ขณะที่เขากำลังคุกเข่า อลิสก็ได้สังเกตเห็นหนอนผีเสื้อสีฟ้าบนไหล่ของเฮมิส เธอจึงหยิบมันออกให้ แล้วเฮมิสก็หันมาพูดกับเธอว่า อลิสคิงลีย์จะเป็นภรรยาฉันไหม พร้อมยิ้มหวานๆให้ อลิสจึงตอบไปว่ามันยังเร็วเกินไป ขณะที่เธอกำลังจะพูดอธิบาย ก็ได้เห็นกระต่ายขาวสวมเสื้อกั๊กชูนาฬิกาขึ้น อลิสทนอยากรู้ไม่ไหว เธอจึงขอตัวสักครู่ แล้ววิ่งตามกระต่ายขาวไป กระต่ายวิ่งนำทางเธอมายังต้นไม้ที่มีโพรงขนาดใหญ่ เธอก็ได้พลัดตกลงไปในโพรงนั้น มันเป็นโพรงที่ลึกและน่าพิศวงมาก เธอร่วงลงมาจนตกลงมายังห้องห้องหนึ่ง แต่ที่น่าแปลกคือทางที่เธอร่วงมากลับเป็นด้านบนของเพดาน เธอจึงร่วงตกลงมาสู่พื้นอีกที เธอมองไปรอบๆ เห็นประตูหลายบาน ก็ได้พยายามเปิดมันออก แต่ก็เปิดไม่ได้ แล้วเธอก็หันมามองกุญแจบนโต๊ะ เธอก็นำกุญแจไปไข แต่ก็เปิดไม่ได้อีก เธอจึงลองเปิดม่านออก เห็นประตูเล็กตรงข้างล่าง จึงลองใช้กุญแจเปิด แล้วก็เปิดออกได้ เธอพยายามมุดออกมา แต่ประตูนั้นเล็กเกินกว่าที่จะมุดออกมาได้ เธอจึงหันไปมองที่โต๊ะ เห็นขวดใส่น้ำที่ติดป้ายว่าดื่มฉัน เธอคิดว่านี่เป็นความฝันคงไม่เป็นไร จึงลองดื่ม ทันใดนั้น ตัวของเธอก็มีขนาดเล็กลง เธอมุดออกมาจากชุด แล้วตรงไปที่ประตู แต่ประตูก็ได้ล็อกอีก กุญแจก็วางอยู่สูง เกินกว่าที่เธอจะเอื้อมถึง ตรงใต้โต๊ะ เธอก็ได้เจอกับเค้กที่มีข้อความว่ากินฉัน เธอจึงลองกิน แล้วทันใดนั้นร่างกายของเธอก็ขยายใหญ่ขึ้น เธอจึงหยิบกุญแจและดื่มน้ำยาอีกครั้ง เมื่อตัวของเธอเล็กลง ก็ตรงไปที่ประตู เธอเดินออกมาพบกับโลกที่น่าพิศวง ราวกับอยู่ในจินตนาการ เธอเดินตรงเข้าไปจนพบกับหนู กระต่ายขาว นกโดโด้ที่ใส่เสื้อผ้าแถมยังพูดได้ และคู่ฝาแฝดยักษ์ พวกเขากำลังคุยกัน และต่างต่อว่ากระต่ายว่าพาอลิสมาผิดคน อลิสก็งง และเธอก็ถูกพาตัวไป หาแอสโซเลมหนอนสีฟ้าที่ทำนายอนาคตได้ เธอจึงได้เห็นถึงคำพยากรณ์จากคัมภีร์ที่ว่า เธอจะเป็นคนใช้ดาบวอพอสังหารมังกรร้ายเจเปอร์วอกกี้ของราชินีแดง ในวันศึกอัศจรรย์ อลิสเห็นแบบนั้นจึงบอกว่านั่นไม่ใช่ฉัน เธอเดินถอยหลังมาพร้อมถูกคนพวกนั้นต่อว่า เธอยังคิดว่านี่คือความฝัน จึงหยิกตัวเอง แต่เธอก็ไม่ตื่นขึ้น ทันใดนั้นตัวเบนเดอร์สเนสที่เป็นสัตว์ตัวใหญ่แถมเขี้ยวเยอะ ก็วิ่งทะลุหินออกมา พร้อมกับทหารของราชินีแดง ทุกคนต่างวิ่งหนี กระต่ายขาวกับนกโดโด้ก็ถูกจับตัวไป อลิสวิ่งหนีไปเรื่อยๆ เธอก็ยังคิดว่านี่คือความฝัน เมื่อตัวเบนเดอร์สเนสวิ่งมา เธอจึงหยุดวิ่ง เพราะคิดว่ามันทำร้ายเธอไม่ได้ ขณะที่ตัวเบนเดอร์สเนสจะทำร้ายเธอ หนูก็ได้วิ่งเข้ามา ใช้มีดแทงเข้าไปที่ตาของเบนเดอร์สเนสแล้วดึงลูกตานั้นออกมา ตัวเบนเดอร์สเนสกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด พร้อมทั้งตวัดขาไปขวานใส่อลิส เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากตรงนั้น โดยมีพี่น้องฝาแฝดตามเธอไปด้วย ระหว่างทางฝาแฝดก็ถูกวิหกยักษ์โฉบบินลงมา จับตัวไปยังปราสาทของราชินีแดง ราชินีแดงนั้นเป็นคนที่มีศีรษะที่ใหญ่มาก เธอเป็นคนใจร้าย ชอบกดขี่ข่มเหงสัตว์ และชอบใช้แรงงานพวกมันด้วย และถ้าใครขัดใจเธอ ก็จะลงเอยด้วยการถูกตัดหัว ทหารคนสนิทนำคัมภีร์พยากรณ์มาให้ราชินีแดงดู และโชว์ถึงวันศึกอัศจรรย์ เมื่อราชินีแดงรู้ว่าอลิสเป็นคนฆ่าสัตว์เลี้ยงของเธอ เธอจึงสั่งให้ทหารออกตามล่าอลิส ในด้านของอลิส เธอเดินหลงอยู่ในที่แห่งหนึ่ง จนไปพบกับแมวที่ล่องหนได้ พวกเขาพูดคุยกัน จนรู้ว่าแมวตัวนี้ชื่อเชส เชสได้พาอลิสไปหากระต่ายตองกับช่างทำหมวกเฮเชอร์ เมื่อไปถึงเฮเชอร์กับกระต่ายตองกำลังหลับอยู่บนโต๊ะอาหาร แต่สภาพโดยรอบโต๊ะนั้นดูเก่าและโทรมมาก เมื่อเฮเชอร์ตื่นขึ้นมาเห็นอลิสก็ดีใจและเดินตรงเข้าไปหาเธอทันที เขาบอกกับอลิสว่าเคยเจอเธอมาก่อน แล้วก็พาอลิสมาร่วมโต๊ะดื่มน้ำชาด้วย แต่แล้วสักพักหนึ่งทหารของราชินีแดงพร้อมกับสุนัขก็ตรงเข้ามา เฮเชอร์จึงได้ให้อลิสดื่มน้ำยาหดตัว แล้วซ่อนเธอไว้ในกาน้ำ พวกเขาต่างพากันทำเป็นคุยเพ้อไปถึงเรื่องอื่น สุนัขก็ได้ตามดมกลิ่นมาจนถึงกาน้ำ แฮชเชอร์จึงได้กระซิบกับสุนัขว่าหัวแตงโมจงพินาศที่เป็นคำกล่าวแช่งราชินีแดง โชคดีที่สุนัขเป็นพวกเดียวกับพวกเขา จึงยอมวิ่งพาทหารไปทางอื่น เมื่อเราทหารไปแฮชเชอร์ก็ได้ตัดชุดใหม่ให้อลิส อลิสใส่มันได้พอดี หลังจากนั้นแฮชเชอร์ก็ได้ให้อลิสขึ้นหมวก แล้วพาเธอไปหาราชินีขาว ระหว่างทางแฮชเชอร์ก็เอาแต่พูดถึงเรื่องวันศึกอัศจรรย์ อลิสก็บอกว่าฉันจะไม่ฆ่าหรือทำอะไรทั้งนั้น แฮชเชอร์จึงผิดหวัง จับตัวเธอวางลงข้างทาง แล้วบอกว่าเธอเปลี่ยนไป เธอเคยมหึมันกว่านี้ แล้วอลิสก็ถามว่า แล้วราชินีแดงทำอะไร แฮชเชอร์จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้อลิสฟังว่า ก่อนหน้านี้ราชินีขาวได้เป็นราชินีของที่นี่ แล้วบ้านเมืองก็อยู่กันอย่างสงบสุข จนมาถึงวันที่ราชินีแดงเข้ายึดอำนาจ นางได้ใช้มังกรเผาทำลายคนและหมู่บ้านนี้ไปหมด แฮชเชอร์เล่าไปพลางตกอยู่ในห้วงแห่งความเศร้า อลิสจึงเรียกสติเขากลับมา ทันใดนั้นทหารของราชินีแดงก็ได้ตรงเข้ามา แฮชเชอร์รีบหยิบอลิสขึ้นมา แล้วก็วิ่งหนีจนไปถึงแม่น้ำ พวกเขาข้ามไปไม่ได้ แฮชเชอร์จึงยอมเสียสละตัวเอง ให้อลิสขึ้นหมวก บอกทางไปยังปราสาทของราชินีขาว แล้วเขวี้ยงหมวกออกไป หมวกได้ตกมายังอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำ แฮชเชอร์ก็ถูกจับตัวไป ตอนนี้ก็เป็นเวลาใกล้ค่ำแล้ว อลิสจึงตัดสินใจมุดเข้าไปนอนในหมวก เช้าวันต่อมาสุนัขก็ได้มาพบกับเธอ สุนัขได้บอกว่าแฮชเชอร์ถูกจับตัวไปที่ปราสาทของราชินีแดง อลิสรู้สึกผิด จึงบอกว่าเราต้องไปช่วยเขา เธอได้ขอให้สุนัขพาเธอไปยังปราสาทของราชินีแดง เมื่อมาถึงปราสาทของราชินีแดง บรรยากาศโดยรอบวังเวงมาก และทางเดียวที่จะเข้าไปยังปราสาทได้ ก็คือต้องผ่านบึงน้ำเน่าที่เต็มไปด้วยศีรษะของมนุษย์ อลิสนึกถึงคำที่แฮชเชอร์หาว่าเธอหมดมหึมัน เธอจึงกระโดดไต่ซากศีรษะเน่าไปอย่างไม่เกรงกลัว พอไปถึงอีกฟากหนึ่ง เธอก็บอกให้สุนัขเขวี้ยงหมวกเข้าไปในปราสาท แล้วเธอก็เข้าไปในปราสาททางซอกกำแพง ตอนนี้ราชินีแดงกำลังตีกอล์ฟอยู่ในสวน นางได้ใช้นกฟลามิงโกเป็นไม้ และเม่นตัวน้อยเป็นลูกกอล์ฟ เธอได้ตีลูกกอล์ฟปลิวมาทางอลิส อลิสจึงช่วยไปแกะเชือกให้เม่น กระต่ายขาวก็วิ่งเข้ามาเพื่อจะเก็บลูก เธอจึงบอกกระต่ายขาวว่า ฉันจะมาช่วยแฮชเชอร์ และขอเค้กขยายร่างจากเขา เมื่อเธอกินเค้กเข้าไป ขนาดตัวของเธอก็ขยายขึ้น ราชินีแดงจึงเห็นเธอ และกล่าวถามว่าเธอเป็นใคร เธอจึงหลอกไปว่า เธอนั้นชื่ออัมบริดมาที่นี่เพื่อขอความช่วยเหลือ ราชินีแดงเห็นรูปร่างเธอใหญ่โตผิดปกติ จึงยินดีช่วย เพราะนางนั้นมักจะช่วยเหลือก็แต่คนที่มีรูปร่างหน้าตาผิดปกติ เมื่อเข้ามาข้างในปราสาท เธอก็ได้พบกับแฮชเชอร์ แฮชเชอร์ตอนเขาไม่ได้ใส่หมวก เขามักจะลืมเลือนตัวตนของตนเอง เขาได้เสนอทำหมวกให้ราชินีแดง อลิสจึงได้ไปเก็บหมวกของแฮชเชอร์ และเข้าไปดึงสติเขากลับมา เมื่อแฮชเชอร์ได้สติกลับมา เขาก็บอกกับอลิสว่าข้าได้ยินว่าดาบวอพอนั้นถูกเก็บไว้ในปราสาท กระต่ายขาวรู้ว่ามันอยู่ที่ไหน หามันให้เจออลิส แล้วนำมันไปให้ราชินีขาว อลิสจึงออกไปตามหาดาบวอพอกระต่ายขาวได้พาเธอมายังกรงของแบนเดอร์สเนตและบอกว่าดาบอยู่ข้างในนั้น เมื่อเธอเห็นเจ้าแบนเดอร์สเนตเธอก็บ่นว่าไม่เข้าไปแน่นอน และชูแผลให้ดู กระต่ายขาวเมื่อเห็นแผลถึงกับเป็นลมไปเลย แต่เมื่อไม่มีทางเลือก เธอก็ยอมทำ เธอไปนำลูกตาของมันมาจากหนู แล้วก็ได้นำลูกตามาคืนให้ เธอพยายามหาดาบวอพอ จนไปเจอกล่องที่ล็อกอยู่ เธอพยายามเปิดมัน แต่ก็เปิดไม่ได้ แผลของเธอก็อักเสบ อลิสจึงรู้สึกเจ็บจนสลบไป เมื่ออลิสตื่นขึ้นมา แบนเดอร์สเนตก็ได้จ้องมองมายังเธอ แต่มันไม่ได้คิดจะทำร้าย เพราะเมื่อมันได้ลูกตาคืน มันจึงอ่อนโยนขึ้น มันได้เดินตรงเข้ามาหาอลิส อลิสเห็นกุญแจที่คอของมัน จึงเอื้อมมือมาหยิบ แล้วมันก็เทไปตรงแผลที่แขนของอลิส แผลที่อักเสบอยู่ก็หายเป็นปกติทันที และอลิสก็ได้ดาบวอพอมา เธอตรงเข้าไปช่วยแฮชเชอร์ แต่แล้วทหารของราชินีแดงก็บุกเข้ามา หวังจะจับเธอในข้อหาล่อลวงชายโดยไม่ชอบ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะอลิสไม่ได้ทำ ทหารคนสนิทนั้นแอบชอบอลิส ตอนเขาจีบอลิสก็ได้มีคนเห็น จึงไปรายงานราชินีแดง ทหารคนสนิทจึงโกหกราชินีแดงว่าอลิสอ่อยเขา ราชินีแดงจึงสั่งประหารอลิสค่ะ ทหารได้บุกเข้ามา แฮชเชอร์ก็ช่วยอลิสพร้อมบอกให้เธอไปหาราชินีขาว ขณะที่สู้กันหนูก็ได้เผลอพูดออกมาว่าหนีไปอลิสออกมา ทหารคนสนิทจึงรู้ว่าเธอคืออลิส อลิสได้วิ่งหนีออกมา ทหารก็ล้อมตัวเธอไว้ แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าแบนเดอร์สเนตก็ได้แหกกรงออกมาช่วยเธอ เธอขี่หลังมัน ให้มันพาไปยังปราสาทของราชินีขาว เมื่ออลิสมาถึงปราสาทบรรยากาศโดยรอบดูสงบสุขมาก ต่างจากปราสาทของราชินีแดง ราวฟ้ากับเหว เธอตรงเข้าไปหาราชินีขาว และมอบดาบวอพอให้ ราชินีขาวยังได้ปรุงน้ำยาที่ทำให้ขนาดตัวหดลงให้อลิส โดยสูตรน้ำยานี้นะคะ มีทั้งน้ำมันหนอน ฉีดจากเหลือบดูดเลือด แท่งนิ้วอบเนย และสุดท้ายน้ำลายของราชินี อลิสก็ได้แต่ทำหน้ายิ้มยิ้ม เธอดื่มน้ำยา แล้วร่างกายก็กลับมาขนาดเท่าปกติ ราชินียังได้พาเธอไปหาแอบโซเลม แอบโซเลมได้แนะนำให้เธอว่ากำดาบไว้ให้มั่นในวันศึกมหัศจรรย์ แต่ดูเหมือนว่าอลิสนั้นจะยังนึกว่านี่คือความฝันของเธอ ตัดภาพมาที่เฮเชอร์ ตอนนี้เขากำลังจะถูกประหารด้วยการตัดหัว แต่เมื่อเพชฌฆาตตัดหัวเขา ตัวของเขากลับหายไปเหลือแค่หมวก ทุกคนต่างทำหน้างง แล้วใบหน้าของเชดก็ปรากฏออกมา เชดนั้นได้แอบมาเปลี่ยนตัวกับเขา และเฮเชอร์ตัวจริงก็ได้โผล่ออกมาจากหลังเก้าอี้ของราชินี พร้อมทั้งดึงชิ้นส่วนร่างกายปลอมออกจากเหล่าเสนา ราชินีแดงจึงโกรธมากที่ถูกเหล่าเสนาหลอก จึงได้สั่งตัดหัวทุกคน เฮเชอร์ก็โดดลงมากลางลานประหาร เขาพูดปลุกใจให้ทุกคนหันมาต่อต้านราชินีแดง ทุกคนจึงพร้อมใจกันพูดว่า หัวแตงโมจงพินาศ เหล่าสัตว์ที่ถูกกดขี่ก็ต่างโห่ร้องดีใจ ราชินีแดงจึงสั่งให้ปล่อยวิหกยักษ์ออกมาทำร้ายทุกคน และเตรียมเจ้าเจปเปอร์วอกกี้เพื่อก่อสงคราม เฮเชอร์และพวกก็ได้ช่วยกันหลบหนี แล้วเดินทางกลับมายังปราสาทของราชินีขาว เช้าวันต่อมาเมื่ออลิสไม่ยอมเป็นอัศวินปราบมังกร ราชินีขาวจึงได้ประกาศตามหาผู้กล้า เฮเชอร์และพวกก็ออกมาขอเป็นคนนั้น กระต่ายขาวจึงเปิดคัมภีร์ออกมา คู่แฝดจึงพูดว่าถ้าไม่ใช่อลิสมังกรจะไม่ตาย ราชินีได้หันไปมองอลิสและขอให้เขาตัดสินใจอีกครั้ง อลิสเมื่อเจอความกดดันนี้จึงทำหน้าไม่ถูกเดินถอยหลังแล้ววิ่งออกไป ทุกคนต่างสลดใจ อลิสวิ่งไปตรงศาลาริมน้ำ เธอเครียดและกดดัน จึงร้องไห้ออกมา แอบโซเลมที่กำลังจะกลายเป็นดักแด้จึงพูดกับเธอว่าน้ำตาไม่เคยช่วยให้การใดสำเร็จได้ อลิสจึงพูดขอความช่วยเหลือกับแอบโซเลม แอบโซเลมจึงได้เตือนสติให้เธอรู้จักตัวเอง และบอกความจริงว่าครั้งแรกที่เจ้ามาที่นี่ เจ้าเรียกที่นี่ว่า wonderland ความทรงจำของอลิสก็ค่อยๆกลับมา เธอจึงได้รู้ว่าที่แห่งนี้ไม่ใช่ความฝัน แต่มันคือความทรงจำ คือเรื่องจริง ทุกคนมีอยู่จริง แอบโซเลมยังทิ้งท้ายว่า ดาบวอพอนั้นรู้หน้าที่ของมัน เจ้าแค่กำดาบไว้ให้มัน อลิสจึงตัดสินใจกลับไปร่วมสู้ เธอสวมชุดเกราะอัศวิน และตรงไปยังกองทัพ เมื่อทุกคนเห็นอลิสกลับมา จึงดีใจและมีความหวัง และทุกคนก็ออกเดินทาง ราชินีแดงก็นำกองทัพมา ทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากัน ราชินีขาวก็ได้พูดขอร้องให้ราชินีแดงคิดดูอีกครั้ง แต่นางก็ไม่ยอม นางได้ตะโกนเรียกมังกรร้ายเจเปอร์วอกกี้ออกมา มังกรก็ได้ออกมาจากการหลับไหล อลิสกับดาบวอพอพร้อมโล่ก็เดินตรงเข้าไปหามังกร พร้อมกับการจินตนาการถึงสิ่งที่เป็นไปไม่ได้6อย่าง เธอได้ไล่พูดถึงสิ่งต่างๆใน wonderland ตั้งแต่ข้อที่1ถึง5พร้อมกับสู้กับมังกรไปด้วย และข้อสุดท้าย เธอก็ได้พูดว่า ฉันสามารถสังหารเจปเปอร์วอกกี้ได้ ทันใดนั้นทุกอย่างก็เป็นใจ เธอปีนขึ้นไปยังจุดสูงสุดของซากปราสาทเก่า มังกรก็ตามเธอขึ้นไป พวกเขาสู้กันจนอลิสขึ้นมาอยู่บนหลังของมังกรได้ มังกรได้เหวี่ยงเธอขึ้นไป เมื่อเธอตกลงมา เธอจึงใช้ดาบวอพอตัดหัวเจ้าเจปเปอร์วอกกี้จนหัวหลุดขาดกลิ้งตกลงมายังหน้าของราชินีแดง สงครามจึงจบลง มงกุฎได้กลับคืนมายังราชินีขาว หลังจากนั้นราชินีแดงก็ถูกเนรเทศไปยังอัลฟ์แลนด์พร้อมกับทหารคนสนิท ทหารคนสนิททำใจไม่ได้ที่จะต้องไปอยู่กับราชินีแดง จึงร้องขออ้อนวอนให้ราชินีขาวประหารเขาซะ แต่ราชินีขาวก็ไม่ทำ เฮเชอร์ก็เต้นฉลองชัย ทุกคนต่างดีใจ แล้วราชินีขาวก็ให้อลิสดื่มเลือดของมังกร เพื่อส่งเธอกลับมายังโลกมนุษย์ เฮเชอร์กับอลิสบอกลากัน เมื่อเธอกลับมา เธอก็ได้ไปบอกปฏิเสธเฮมิส แล้วบอกแม่เธอว่าไม่ต้องห่วงหนู หนูจะทำงานเลี้ยงตัวเอง อลิสยังได้เสนอไอเดียการค้าให้พ่อของเฮมิส พ่อของเฮมิสก็เห็นแววในตัวเธอ จึงให้เธอมาฝึกงานในบริษัทของตน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ลงเอยอย่างมีความสุข